I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
เอาเลยครับ นี่ วันนี้เรา มาถึงแล้วครับ เจ้าบางแสน นะครับมาถึงตัว แล้วก็จะพากลับบ้านวันนี้ ผู้ใหญ่ขายรถไถไปพร้อมกันเลย
ไว้ก่อนไว้ก่อนรถไถแรง
ผู้ใหญ่บอกรถไถยังผ่อนอยู่ อันนี้ปั่นลมอยู่ครับ เจ้า ยู ดี Big Trump เป็นไงเสีย เมื่อกี้ผมก็เข้าไปอู่แกมา ไปอู่ที่หนองลี
อ๋อ
แล้วก็ อะไรอีกอันนึงลีลีเหมือนกันไม่ไม่ลีลีเหมือนกันอยู่
เขาเขียว แยกคีรี
นั่นแหละ อยู่แถวๆทาง มอเตอร์เวย์เนี่ย ไปโดกีก้ามา แต่แกนี่อยู่แกมีกี่สาขากันแน่พี่
ไม่รู้ สามหนึ่ง
สามสามหนึ่งแค่นั้นนะ นี่นะครับใบสัญญา เวลาเราเดินทางเราก็เอาตัวนี้เดินทาง คันเนี้ยแจ้งมเจ็ดเก้าไว้ใช่ไหมผู้ใหญ่ แต่ทำไมเอกสารมันไม่พร้อมอ่ะวันเนี้ย
ผมไม่ทำอะไรเลย
ฮะ
ผมไม่ทำอะไร
เอาผู้ใหญ่โทรไปบอกเขาก่อนไม่ใช่เหรอ
สองวันนี่
บอกเมื่อวานเขาเลยเตรียมไม่ทันโอ้ผู้ใหญ่
ก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
<laughs> พอดีผมมานครปฐมก็เลยเลยมานี่เลย ไม่เป็นไรอีกสองวันผู้ใหญ่ส่งเอกสารตามไปคือทางร้านเขาจะส่งไปให้ผมเองใช่ไหมครับอืม อ่ะเรามาดูกันเลย พอถอดถังออกแล้วคนละเรื่องเลยครับคันนี้สวยมาก ผมอยากได้รถไถผู้ใหญ่กลับด้วยนะเสื้อลายคันนี้นั่นวะเตะงามนะเตะเนาะ งามว่ะ ผู้ใหญ่ซื้อจากไหนเนี่ย
ชลบุรี
อูไหน
ชลบุรีแทรกเตอร์
โอ้ชลบุรีแทรกเตอร์อยากเข้าไปรีวิวอยู่อู่นี้ สวยมากครับ โอ้ ถ้าโดน ถ้าโดนโบกนี่บอกรถผู้ใหญ่เนาะ นี่ครับ มีประแจไหมผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวให้ ให้น้องเขาขันก็ได้ น็อตพอข้างมันหลวม ผู้ใหญ่น่าจะให้ถังน้ำไปด้วยเนาะไม่น่าเอาลงเลยอ่ะ ขายตามสภาพ น่าจะน่าจะให้ถังน้ำผมไปด้วย ผู้ใหญ่หมื่นหนึ่งไปผู้ใหญ่ไป
เรื่องสาม
เดี๋ยวไปเอากุญแจมาขาย อ่า เอามาให้น้องก็ได้เบอร์เท่าไหร่ยี่สิบ
เบอร์อะไร
ยี่สิบสี่
เดี๋ยวจะปั๊มปั๊มข้าว
อ๋อลุงน้องกินข้าวที่จริงหลังรถผมก็มีกุญแจมานะ
ยี่สิบสี่ผมไม่มันไม่ได้ยี่สิบสี่อะเด็ก
เท่าไหร่ ยี่สิบสี่
ใช่
เอ็มร้อยขวดหนึ่งไหม <laughs> วันนั้นเรามาดูไว้ <coughs> ผู้ใหญ่ก็รักษาไว้เหมือนเดิมครับรถยังสวยเหมือนเดิม เอาแล้วผู้ใหญ่ยังไม่ได้โทรเรียกคนนั้นมาเหรอ ไอ้นายหน้ากิตติมศักดิ์เราอ่ะ
เดี๋ยวโอนให้มันเลย
อ๋อ โบกี้ใหญ่นะครับคันนี้ ที่บอกว่าจะหมุนก็คือไอ้นี่ครับเพลาข้างตั้งแต่เรามาดูวันนั้นผู้ใหญ่ก็ไม่หมุนเลยก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> เพลาข้างหลวม ถ้าวิ่งไปเดี๋ยวมันจะหลุดวิ่งไกล เจ๊ เช็คบ้างน้ำเช็คบ้างยังนะเจ๊เช็คบ้างน้ำเช็คบ้างยังนะ ยกหัวยกยังผู้ใหญ่เช็คไฟให้ผมหรือยังไง ไฟหน้าไฟอะไรมีหมดไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองอะไรนะ ตำบลหนอง เสือหนองอะไรเนี่ย
เอาเลย
ฮะ
ปวดเลยได้
เบอร์เท่าไหร่
แปดสามเจ็ด
ฮะ ยี่สิบสี่ไม่ได้เหรอ
ได้ ยี่สี่นี่สุดแล้ว
อ๋อ มันเบอร์เท่าไหร่พี่ยี่ยี่สิบเจ็ดเหรอ
นี่ตัวนึง เจ็ด
ป๊าดพอข้างอะไรจะเบอร์ใหญ่ขนาดนี้
พุทธสองร้อยไม่มีขึ้นเลย
นะ ไกลนะผู้ใหญ่กลับบ้านไปหกร้อยโลนะเนี่ย มหาสารคามไกลนะเนี่ย เช็คเบื้องน้ำ ดับเครื่องก่อนเจ๊ดับทหารละ ไม่มีคอมแอร์นะ โอ้มีมีคอมแอร์มีตรงนั้น เอาเจ๊เพราะมันรถคันนี้มีแอร์สิเจ๊ นั่นคอมแอร์หรือยัง แอร์หรือยังเนี่ย แอร์ป่ะ แอร์ดิเนาะ มันเป็นปั๊มลมดิเนาะแอร์ดิเนาะ เออ เช็คน้ำเช็คน้ำ เช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่อง ดับเครื่องกัน มันดับอยู่นี่มันเป็น
ไว้ไว้เนาะ
ทางปั๊มมาละอันไหนก็ได้นะไม่คันโยกดับเลย ที่ว่าแมนคันเร่ง นี่บ่ โอ้แมนโอ้แมนอีกตัวหนึ่ง เงาๆหน่อยมั้ง โอ้แมนโอ้แมนเงาๆอีกตัวหนึ่งทั้งเครื่องอ่ะ ดับสวิตช์ เดี๋ยวดับสวิตช์ดู ต้องใส่ดับสวิตช์ป่ะ ผู้ใหญ่ไม่ให้ถังน้ำไปด้วย มันไม่มีที่ดับแล้วพี่ ดับไงอ่ะ โอ้แอร์มันใช้ไม่ได้เพราะลมตัวล่างมันก็ไม่มี แต่มันมีระบบของมันอยู่ เนี่ยตัวกระเป๋าดึงดับมันอ่ะเนี่ยเนี่ย แต่รู้ว่านี่แหละไอตัวกระเป๋าดึงดับมัน อืมมันเป็นมันเป็นคันโยกลวดนี้ใช่ไหม โอ้โหผู้ใหญ่ <laughs> นี่กระเป๋าตัวนี้ครับตัวดึงดับปกติจะเป็นตัวนี้ ปกติมันจะเป็นดับกุญแจได้ใช่ไหมผู้ใหญ่ เออตัวนี้แหละต้องใส่ รีเลย์มันจะพังมั้งเนี่ยมันมีรีเลย์ประกบอยู่ เติมน้ำผู้ใหญ่มีน้ำไหม โอ้โหแหนบนี่สุดๆไปเลย เห็นผู้ใหญ่เอาขึ้นสองร้อย Mark S ตัวนั้นน่ะสวยมากเลย
เมื่อเช้าก็ไปขึ้นมา
เอาเมื่อเช้าก็ไปขึ้นมาเหมือนกัน น่าจะให้ถังน้ำผมไปด้วยเนาะผู้ใหญ่
ซื้อมาสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด จะไปใส่รถอะไรครับทีนี้ซื้อหัวลากแคซีมาใส่ป่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
<laughs> เสีย เพิ่นไปซื้อซีรีส์เจ็ดร้อยมานั่นอะไรอยู่ทางใน
เออยังไม่ได้ถอดที่ออกเลยอ่ะ
อันนี้นะ ผู้ใหญ่ก็ให้ไปด้วยตัวขายไปทำพร้อมรถเนาะ ครับผม ไอ้ซีอยากเห็นซีรีส์เจ็ดร้อยผู้ใหญ่เห็นแต่กันบางโคลนกับฝากระโปรงหน้า
ฟ้าหนาครับกันชน
เออเอาไปประกอบที่ไหนไม่รู้ไปอัด อันนี้จะเอาไปชุบ อา ผู้ใหญ่อยากได้ของสวยๆอ่ะสั่งจากอันนี้นะที่ผมไปเมื่อวาน พี ซี วาย ของสวยๆเลย พี ซี วาย Auto Part เข้าไปดูในเพจเขา กระจกนาซาบานเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาท
ไม่ค่อยแพงอ่ะ พี ซี วาย
เออเนาะใช่ไหม ของไม่ค่อยแพง
ที่ลง
เขาขายอะไรแต่งนะผู้ใหญ่ ไอของในรถนี่เอาออกหมดหรือยัง ไม่ออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวติ่งน้ำอยู่ข้างออกเดี๋ยวมา ล้างกันมอง
เติมไม่เตะ เดี๋ยวให้เสียสลาวุธดูช่วยครับสายพานก็ดีต้องตึงนิดหน่อย เสียสลาวุธมาสนใจอันนี้ดิเลยนี่ ผู้ใหญ่แถมไปให้
กากบาท
เสียดายบ่ให้ทั้งน้ำไปน้ำหน่อย
กากบาทเลย
ฮะ
โอเคแม่นไก่โอเคเปลี่ยนอย่างออกเส้นนี้ละ
เอ๊ะ
นี่มันออกสามสี่คันแล้วบ่ฮอดบ้านดอก
ผู้ใหญ่มียางให้ไหมผู้ใหญ่ ยางนี่มันจะถึงบ้านผมไหมเนี่ยออกหลายชั้นแล้วเนี่ยมียาง
สี่ชั้นละ
เออนี่มีกระทะพอได้ยิงไปบ้านไหมนี่
ปล่อยลมเลย
ฮะ ปล่อยลมเลยเหรอฮะ อ๋อปล่อยลมลงให้มันบางกว่านี้เนาะ ปล่อยลมออกเถอะปล่อยลมออกจังหน่อย ให้มันเหลือพอพยุงกันไปอ่ะ คุณผู้ใหญ่กุญแจถังน้ำมันอยู่ไหน
ไม่ได้ใช้
ฮะใส่เตะจะบุญพอไปเติมจริง ได้ดิ อย่าว่า
ก้อนตีออกเลย
ฮะบอกว่ามันมันต้องได้ใช้แหละเพราะว่าของมันมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมา
เออเดี๋ยวรอลูกน้องผู้ใหญ่ เรื่องตังค์เดี๋ยวผมโอนให้นะ โอนตอนนี้แหละเราไปเขียนไหมไปเขียนอีกใบหนึ่งไหมไป เดี๋ยวเราไปเขียนสัญญากับแบ่งให้ เสียสลาวุธกับเต้เช็ครถไปก่อน นะครับ อ่ะ
สี่หนึ่งใช่ป่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นรอบของเราแล้วครับทีนี้เต้
ก็ขึ้นแค่ประมาณเก้าร้อยมั้งครับ
ตามสั่งเดี๋ยวผมจะวิ่งตามหลังนะครับ
ไม่เก้าพันสองนี่ถึงเก้าสิบ
ฉันอยู่ดี
ประหยัด
เอาลองดู
ถ้าได้เกียร์ดีๆ
คือว่าเตะ
ตีนเบาๆหน่อย
ฮึบ
มันหมด
เสียงไหม ผู้ใหญ่ตั้งแต่ซื้อมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสักทีไหมเนี่ย เพิ่งเปลี่ยน <laughs> ขอบคุณครับผู้ใหญ่ ไป
ถ้าเป็นพวกหกล้อนะพี่
เดี๋ยวผมไปรอเขาตรงข้างหน้าแล้วกัน แล้วจะออกได้ไหมนี่ ไม่ได้ ได้ไหม สังกะสีนี่ ฝนก็จะตกครับเนี่ย ผู้ใหญ่ไปซื้อซีรีส์เจ็ดร้อยครับ ผู้ใหญ่พง ตำบล อะไรนะตำบลอะไรนะ อ่าอำเภอหนองใหญ่ มาแล้ว ผู้ใหญ่แกเป็นคน ดีมากครับเป็นคนตรงๆเลยมีอะไรบอกกันตรงๆรถยังไงเป็นยังไง เดี๋ยวถามเต้ก่อน เต้ เอาผ้าแบ่งมา เอาเอาเอาผ้าแบ่งมาไว้แต่เสียบเบิ้งแผนทีเลยแลนครับอ่ะ เพราะฉะนั้นแลนน้ำกลนายก่อนก็ได้สิผ้าเขาปอนน้ำมันก่อนเออไป ไป โอเคครับ นี่เบรกมือป่ะล่ะ ฮะ เออกระเป๋า เนี่ย ไปไปอยู่สารคามบ้านเราเด้อ ออกเดินทางแล้ว นะครับ รถผู้ใหญ่สมพงษ์ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ